สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องนะคะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง แจ้งเบาะแส เอาผิดโกงเราชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของการแจ้งเบาะแสเอาผิดคนที่โกงโครงการเราชนะนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทำผิดเงื่อนไขก็ต้องรับโทษถูกต้องแล้วนะคะ เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าการเยียวยาโควิด -19 ผ่านมาตรการต่างๆมากมายอย่างเช่น โครงการเราชนะก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือสูงสุด 7,000 บาท โดยผู้ได้รับสิทธิ์ไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้ ต้องนำไปใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้า หรือชำระค่าบริการจากร้านค้าที่ร่วมโครงการจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันพบว่ามีคนบางกลุ่มที่พยายามหาวิธี ทั้งสแกนออนไลน์ ทั้งตกลงกับร้านค้าขอแลกเป็นเงินสด ซึ่งเป็นการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ เรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังเขาก็ได้มีการประสานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ติดตามตรวจสอบ และดำเนินการทางกฎหมายในประเด็นดังกล่าวแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขจริง เขาก็จะระงับการใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้า รวมถึงหยุดจ่ายเงินให้กับร้านค้าทันที และก็ระงับแอปเป๋าตังของประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ด้วยค่ะ และดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งเตือนสำหรับประชาชนและร้านค้าให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการนะคะ และไม่หลงเชื่อคำโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ที่ไม่มีการใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือรับบริการจริงอย่างเด็ดขาด เพราะอาจตกเป็นเหยื่อที่สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดค่ะ ซึ่งมีโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะคะ กรณีพบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ อย่างเช่น การขึ้นราคาสินค้าหรือบริการเกินกว่าปกติ สามารถแจ้งเบาะแส รวมถึงส่งหลักฐานการกระทำผิดทางไปรษณีย์ได้ค่ะ โดยส่งไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ถนนพระราม 6 แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ 10400 ค่ะ หรือส่งทางอีเมลก็ได้นะคะ ที่อีเมลนี้ค่ะ vwin@fpo.go.th ค่ะ ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะว่าเราจะไม่ส่งเสริมคนกระทำความผิดนะคะ สามารถที่จะแจ้งเรื่องไปได้ตามช่องทางที่ฝ้ายแจ้งเอาไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ